หลายพื้นที่จะเจอฝนในช่วงระยะนี้นะคะ แต่ว่าบางจังหวัดเนี่ยยังประสบกับปัญหาภัยแล้งอยู่เลยนะคะ ซึ่งหน่วยฐานก็ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนนะคะ ลงพื้นที่นำน้ำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยแล้ง รวมไปถึงหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ 2 ด้วยค่ะ จากสถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อน จากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค แม้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ว่าปริมาณฝนที่ตกลงมายังน้อยค่ะล่าสุดกองพันฐานช่างที่ 3 กองพลฐานราบที่ 3 ค่ายสุรนารี จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร นำน้ำสะอาดไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่บ้านหนองแมวหมู่ 14 ตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่กว่า 120 หลังคาเรือน รวมปริมาณน้ำกว่า 42,000 ลิตรหลังจากปีที่ผ่านมาพื้นที่บ้านหนองแมวประสบภาวะฝนทิ้งช่วง แหล่งน้ำในพื้นที่ก็แห้งขอดนะคะ ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน แจกจ่ายได้ทำให้ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค มาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางผู้นำชุมชนมีการประสานไปยังหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ในการออกนำน้ำมาช่วยเหลือประชาชน ซึ่งทางกองพันฐานช่างที่ 3 กองพลฐานราบที่ 3 จึงได้นำรถบรรทุกน้ำเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะสำหรับพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งค่ะ